วันนี้มาดูราคาทองหน่อยนะ อันนี้คือกราฟทองราย week นะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อ่ะ ก่อนโคหลังโควิดลงมาเนี่ย ดูว่า ปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับอดีตหรือเปล่านะ เนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยเห็นไหม ถ้าที่ดูอ่ะ ตรงเนี้ยขึ้นมาประมาณเดือนสองเดือนเองนะ ใช้เวลาเท่าเนี้ย แต่ถามว่าถ้าเทียบกับในอดีตอะ มันก็ไม่ถือว่ามันก็มีช่วงที่ขึ้นอย่างนี้อยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยอย่างช่วงตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยขึ้นและเร็วกว่าด้วย แรงกว่าด้วยเห็นไหม ถ้าดูจากมุมเนี้ย อันเนี้ยมันขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีช่วงย่อแรงๆลงมานะ ก็เตรียมรองรับแรงกระแทกได้เลยนะ คิดว่านะ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ในอดีตนะ เห็นว่ามีช่วงที่ขึ้นแบบ จากพันสามมาขึ้นมา ขึ้นมาถึงสองพันหนึ่งเลยนะ ขึ้นมาเป็นพันเหรียญเลยนะ มันก็มีนะ ช่วงที่ขึ้นแรงๆ อย่างอันเนี้ยขึ้นไปจุดเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะ สองพันสี่ สองพันห้าก็ได้นะ แล้วก็ทิ้งลงมาอะไรเงี้ย ทิ้งลงมาอีก ทิ้งลงมาตอนทิ้งลงมามันก็ ถ้าดูจากในอดีตอะ มันก็ถือว่าแรงอยู่นะ ร้อยสองร้อยเหรียญอะ มีโอกาสเป็นไปได้เลยอะ ตอนตอนที่มันทิ้งลงมานะ ทิ้งราคาลงมา จากตรงเนี้ย ก็คือถือว่าการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยดูเหมือนมันจะขึ้นแรงนะ เป็นประวัติการณ์นะ ก็จริง แต่ว่า มันมันก็ขึ้นจาก มันก็ขึ้นไม่ได้ไม่ได้แรงเท่ากับรอบก่อนๆนะ อ่ะ เทียบกับสมมติย้อนไปในอดีตนะ ก่อนหน้านี้อ่ะ เทียบกับตรงนี้นะ ปีสองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะ มันขึ้นจาก พันสองร้อย นะ ที่มาถึง พันสองร้อย ขึ้นมาถึง สองพัน เหรียญเลยนะ อันนี้ อันนี้เร็วกว่านะ ขึ้นมาแปดร้อยเหรียญอะ เยอะนะ แต่อันนี้มันขึ้นมาจาก สองพัน นะ ขึ้นมาจากเท่าไหร่ พันแปดร้อย ไปเป็น สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย มันยัง ยังห่างไกลจากช่วงนั้นเลยอะ ยังห่างไกลอยู่นะ ห่างไกลจากช่วง ช่วง ช่วงที่มันเคยขึ้นเยอะๆอะ เออ ก็ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรที่มันจะขึ้นอย่างนี้ ก็ดูแล้วกัน ตอนนี้มันยังขึ้นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวตอนที่มันย่อลงมาเนี่ย ขึ้นมาเท่าไหร่ ย่อลงมา ร้อยสองร้อยเหรียญอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินจะซื้อใหม่ ซื้อใหม่เพิ่มตอนนี้เดี๋ยวทองเหลืออยู่จากสัญญา สัญญาเดียวเองไง ขายไปเกือบหมดแล้ว เหลือสัญญาเดียว ถ้ามันขึ้นมาถึง สองพันสามร้อย สองพัน ประมาณ สองพันสี่ร้อย อ่ะ คงไม่มีของขายแล้ว คงจะต้องรอ รอ รอให้มันลงแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่นะ ก็แค่นี้แหละ เรื่องของทองวางแผนประมาณนี้นะ โอเค